ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางพวงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอ จนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ ขอบคุณจ้า หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำอ้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณจ้า ขอเอฟเฟกต์ไมค์หนูหน่อย เอฟเฟกต์ไมค์หนูขอบคุณค่ะ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำอ้อต่อ สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบพระคุณมากจ้า ไหน FC ต้นข้าวส่งเสียงหน่อยจ้า เงียบมากเลยขอบพระคุณมากนะคะน่ารักมากๆหน้าเวทีสุดยอดเลยแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็ทานอาหารไปด้วยแล้วก็ฟังบทเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ ควบคู่กันไปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนำบทเพลงเพราะๆหวานๆมาฝากอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันค่ะเชิญรับฟังจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน มามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพน เขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จากรีรักก็แสนเศร้า เหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียน มาเกี่ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมา ยืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม พ่อหนุ่มบ้านไกล ถึงหัวใจพี่ตกหลุม มาหลงรักน้องเนื้อนุ่ม แม่ค้าตาคม สาวบ้านแพน ท่าเตียนนั้นนาพี่จะรอ รักจริงแล้วก็อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพน ถ้ารักยังมีเรือแล่น ถึงบ้านแพนไม่ต้องจำสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟน แถวท่าเตียน ถึงเมืองนนท์สวนทุเรียน น้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสงอาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวน เมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพน ขอบคุณจ้า ท่าเตียนนั้นนาพี่จะรอ รักจริงแล้วก็อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ งบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องจำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพน พ่อหนุ่มบ้านไกล แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวนเมื่อยามเรือด่วน หวน กลับบ้านแพน ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณค่ะ หนูขออนุญาตมอบบทเพลงนะคะ บทเพลงให้แก่ พ่อนาควีซ่า ใช่ไหมคะ สักหนึ่งบทเพลงนะคะ มอบให้ครอบครัวพ่อนาคด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า